สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มา ดูบรรยากาศถนนกันอีกนะครับกับช่อง Bao Rin ผมออกมาจากบ้านนะครับ ซอยพระราม2 69นะ หลังโลตัสนะครับ เดี๋ยวจะเข้าไปเก็บงานแถวแถวบางมดนะ เวลาตอนนี้ก็ บ่าย 3นะครับ 15:40 น.บ่าย 3:40เป็นวันเสาร์นะครับวันเสาร์ที่3วัน วิสาขบูชานะ น่าจะเป็นวันหยุดยาวนะครับของพี่น้องหลายๆคน ที่ทำงาน โรงงานหรือว่างานออฟฟิศต่างๆนะครับ ยกเว้นอาชีพอย่างผมนะครับ อาชีพอิสระนะ ทำงานของ เป็นงานของตัวเองนะ จะไปยูเทิร์นนะครับนี่ถ้าออกซ้ายก็จะไปกาญจนาภิเษก มายูเทิร์นที่ ใต้สะพานนะครับ ต่างระดับบางขุนเทียน บ่ายแก่ๆนะครับ แดดร้อนมากวันนี้นะครับ อุณหภูมินี่37องศากันเลยนะครับสำหรับวันนี้ ถือว่าเป็นวันที่ร้อนนะครับ มีเมฆน้อยนะ ท้องฟ้านี่จะแทบจะมองไม่เห็นเมฆกันเลยนะ ยูเทิร์นกลับมานะครับจะเข้าไปทางดาวคะนอง จะไปเก็บงาน บางมดนะครับ จอมทอง แถวตลาด โอเอนะครับหรือว่าใกล้ๆกับพุทธบูชา พระราม2ขาเข้านะครับ ก็เป็นวันหยุดยาวนะครับก็3วันนะ เสาร์อาทิตย์จันทร์นะครับของ ข้าราชการแล้วก็คนที่ทำงาน บริษัทนะครับโรงงาน มาเก็บบรรยากาศให้พี่น้องดูนะครับ ขาเข้านะครับพระราม2บรรยากาศช่วงบ่ายนะนานๆจะได้ถ่ายทีนะครับ ช่วงบ่ายนี้ ถือว่าคืบหน้าไปเยอะนะครับตรงจุดนี้แถวโลตัสบิ๊กซีพระราม2นะครับ ก็ขึ้นเสามา เยอะกันแล้วนะครับหลายเสากันแล้วนะ สำหรับการก่อสร้างทางยกระดับนะครับ ทางด่วนพระราม3ดาวคะนอง วงแหวนตะวันตกนะเชื่อมต่อมอเตอร์เวย์ สายใต้นะครับ จุด จาก ต่างระดับบางขุนเทียนเข้ามานะครับถึงแถวแถวเซ็นทรัลนะครับก็เพิ่งจะเริ่มเข้ามา ทำได้ไม่นานนะครับก็กำลังขึ้นเสากันอยู่ รถไม่ค่อยเยอะนะครับ บ่าย 3:45 นาทีนะ บ่ายวันเสาร์ ต้นเดือนนะครับเสาร์ที่3วัน วิสาขบูชานะครับ วันสำคัญ ทางพระพุทธศาสนานะ พี่น้องท่านใดนะครับไปทำบุญ ไหว้พระนะครับขอพรที่ไหนบ้างนะครับ จุดนี้ก็เริ่มจากหน้าโรงพยาบาลนครธนนะครับเข้าไป ถือว่าข้างล่างทำเสร็จแล้วนะครับนี่ เขตบางขุนเทียนนะครับ ฝั่งซ้ายก็เป็นเซ็นทรัลบิ๊กซีนะครับ บิ๊กซีนี่มี2ที่นะ เขตบางขุนเทียน ท่าข้ามนะครับ ด้านซ้ายก็จะเป็นตลาดนะตลาดนัดนะครับ ตรงลาน ข้างๆกับ โรงเบียร์เก่านะครับนี่ สมุทรสาครนะครับต้องไปยูเทิร์นนะ ถ้าจะกลับไป สมุทรสาครนะครับตอนนี้มุ่งหน้าไปทางดาวคะนอง บางปะแก้วนะครับดาวคะนอง พระราม2ขาเข้านะครับ ท่าข้ามบางมด ก็ไม่ได้ไปถ่ายที่ไหนไกลนะครับก็ถ่ายแต่ถนนพระราม2นี่แหละนะครับให้ได้ดูกัน ดูรถดูถนนนะครับ หวังว่าคงจะไม่เบื่อกันนะครับ ตอนนี้ก็สุดเขตบางขุนเทียนนะ เข้าเขตจอมทองนะครับ ด้านขวาก็จะเป็นโรงพยาบาลบางมด ด้านซ้ายก็เป็นสน.นะครับสน.บางมด ทางนี้ก็คืบหน้าไปเยอะนะครับ ลงถนนโล่งๆนะครับขับสบาย นี่จุดนี้ก็ จุดใหญ่นะครับ บางจุดก็ทำด้านบนด้านล่างเสร็จแล้วนะครับก็เหลือแต่ด้านบนนะ บางจุดก็ยัง เสายังรอไม่เสร็จนะครับ นี่ ก็คล้ายๆกับถนนวิภาวดี รังสิตนะครับหรือว่า บางนาตราดนะครับก็คล้ายๆกันนะครับก็จะเป็นแบบเดียวกันนะ ด้านล่างก็จะวิ่งฟรีนะครับ ด้านบนก็เสียเงิน ถ้าสร้างเสร็จแล้วนะ อันนี้ก็เป็นจุดใหญ่อีกจุดหนึ่งนะครับจุดขึ้นลง ทางด่วนดาวคะนองนะครับนี่ การก่อสร้างก็จะวนขวานะครับโค้งไปตาม แนวทางด่วนนะครับ เชื่อมถึงสะพานพระราม9คู่ขนานกันเลยนะ ก็คงจะได้ดูกันอีกนานนะครับนี่กว่าจะเสร็จสมบูรณ์นะ ผมก็จะถ่ายให้พี่น้องดูกันเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าผมก็อยู่แถวพระราม2นี่เองนะ บ้านอยู่แถวโลตัสพระราม2นะครับ ก็จะ วิ่งงานหรือว่า ทำงานนะครับส่งงานวิ่งงานก็ผ่านเส้นนี้ตลอดนะครับก็จะเก็บบรรยากาศให้ดูกันไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะเสร็จ จนกว่าจะได้วิ่งด้านบนกันเลยนะ ตรงไปก็สามแยกบางปะแก้วนะครับตัดกับถนนสุขสวัสดิ์นะครับ เลี้ยวซ้ายเข้า ดาวคะนอง เลี้ยวขวาไปพระประแดงราชบุรณะ สมุทรปราการนะครับ ผมก็จะมายูเทิร์น ข้างหน้านี้ มีจุดยูเทิร์น3จุดนะครับตรงแยกนี้ แล้วแต่เราจะเลือกนะครับ นี่จุดที่2สำหรับรถบรรทุกนะ มาดูนะครับนี่เขาจัดดอกไม้จัดต้นไม้ได้สวยงามกันเลย ของเขตจอมทองนะครับ ออกทางคู่ขนานนะ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะขอล่ำลากันไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ กับ YouTube Bao Rin ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับที่ยังเป็นกำลังใจให้อยู่นะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ